สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ พบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ ยามเย็นวันนี้พาทุกท่านมาตรงบริเวณคอกวัวคอกที่ 2 นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ซึ่งเรานำมาขุนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเมียบางตัวนะครับที่ไม่มีที่อยู่ เราก็เลยเอามาอยู่ด้วยกันนะครับ เนี่ยนะครับก็จะทรงประมาณนี้นะครับ สีแดงๆนะครับ เนี่ยนะครับ คือวัวตรงนี้นะครับเราไม่ได้ให้กินอาหารอะไรที่เป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีแค่ฟางนะครับ แล้วก็ฝุ่นข้าวโพดนะครับวันละถ้วยแค่นั้นนะครับ นอกนั้นก็จะมีเกลือแร่นะครับ เกลือแร่ตามหลักแล้วอยากให้มีในส่วนของอาหารหมักนะครับ อาจจะเป็นข้าวโพดสับหรือเป็นหญ้าหมักก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้เพิ่มจุลินทรีย์นะครับให้กับวัว เพราะว่าถ้ากินแต่ฟางอย่างเดียวนะครับ มันก็เป็นหญ้าแห้งนะครับ ซึ่งการย่อยการหมักนะครับ ถ้าเรามีพวกจุลินทรีย์เข้าไปด้วยมันจะช่วยเพิ่มนะครับ ประสิทธิภาพในการย่อยแล้วก็ดูดซึมนะครับ ดูดซึมแปลงเป็นสารอาหารได้ดีขึ้นนะครับ นอกจากฟางอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเพราะว่าในส่วนของวัวมันก็จะมีกระเพาะสี่อย่างเลยนะครับ ก็คือกระเพาะผ้าขี้ริ้วกระเพาะสามกลีบนะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนที่ 3 ก็จะเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับรังผึ้งแล้วก็ตัวที่ 4 ก็จะเป็นกระเพาะแท้ซึ่งก็จะดูดซึมนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการนำเข้าไปคลุกเคล้าก่อนนะครับ ส่วนที่ 1 แล้วก็ย่อนออกมาเคี้ยวเอื้องต่อเคี้ยวเอื้องก็จะเป็นคือวันหนึ่งวัวมันก็จะเคี้ยวเอื้องไปเกือบจะค่อนวันนะครับ ก็คือ1/3ของวันหนึ่งมันก็จะใช้เวลาในการเคี้ยวเอื้องนำอาหารกลับมาเคี้ยวนะครับคลุกเคล้านะครับกว่าจะเข้าไปสู่ขั้นตอนการดูดซึมนะครับ ซึ่งก็สู่ลำไส้เล็ก ก็ใช้กระบวนการนานสมควรนะครับ ซึ่งก็ต้องอาศัยจุลินทรีย์นะครับ ในการที่จะช่วยบดนะครับ ช่วยย่อยสลายนะครับในกระเพาะ เพราะว่าวัวไม่ได้มีน้ำย่อยนะครับ ที่จะมาย่อยสลายโดยตรงนั้นก็ต้องอาศัยจุลินทรีย์ดังนั้นบางท่านก็ทำน้ำหมักก็ดีนะครับ หรือการหมักข้าวโพดนะครับ หมักหญ้านะครับก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในกระเพาะวัวนะครับ เพื่อช่วยย่อยสลายนะครับ แล้วก็แปลงเป็นสารอาหารนะครับ ให้กับวัว ก็ถือเป็นการดีนะครับ แต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันก็มีต้นทุนนะครับ ท่านใดที่มีแหล่งที่สามารถนำมาได้ในราคาที่ถูกก็น่าทำน่าใช้นะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคอกสำหรับขุน นะครับ ก็จะมีหลังคานะครับ หลบฝนหลบแดด แล้วก็ตรงนี้ก็จะปล่อยโล่ง พื้นที่สำหรับยืนนะครับ เดินเล่น ตากแดด ลดความเครียด เนี่ยนะครับ จุดนี้มี 6 ตัวนะครับ 6 ตัว ส่วนคอกแรกนู้นมี 14 ตัวนะครับ วันนี้คอกที่ 2 นะครับ ฝากติดตามแล้วกันนะครับ ผลเจริญการเกษตรมาอัปเดตในส่วนของคอกวัวส่วนที่ 2 นะครับ บางตัวก็จะกินหญ้านะครับ เพราะวันนี้ไม่มีฝุ่นให้นะครับ ฝุ่นหมดครับ ก็กินแค่หญ้าอย่างเดียวนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชม วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ